Z T V.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่กับรถยนต์ที่ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรอคอยกันมานานนะครับกับนี่เลยครับ The All New Aston Martin ดี บี สิบสอง ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า philosophy ของการดีไซน์ ดี บี สิบสอง ในครั้งนี้นะครับเขาได้ทำการเรียกคันนี้นะครับว่ารถยนต์คันแรกที่เป็น Super Tourer กระจังด้านหน้าเนี่ยมีความใหญ่ขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย แน่นอนครับว่าใน generation ใหม่นี้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นก็เลยต้องมีช่องอากาศใหญ่ขึ้นเพื่อรับอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์ และไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบดีไซน์พิเศษ แล้วก็มีการปักคริสตัลไว้ หก อันด้านบนเนี่ยนะครับเพื่อทำให้ดีไซน์มันดูเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น ล้อเนี่ยเป็นล้อลายพิเศษของ ดี บี สิบสอง แต่ว่าเป็นลายแบบว่า option นะครับในคันนี้เป็นสีทองถือว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็เป็นคันแรกที่ผมเห็นนะที่ใช้ยาง Pilot Sport เอส ไฟว์ ตัวล่าสุดเลย ด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่า silhouette ยังคงคล้ายเดิมอยู่นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรไปมากมายนะครับแต่ว่า Body Panel เนี่ยเป็น Body Panel ใหม่แทบจะหมดเลยดูจากหูกระจกดีไซน์ใหม่ได้เลยเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็ปกติเราจะเคยเห็นแต่กระจกมองหลังที่เป็น frameless นะแต่ว่ากระจกข้างคันนี้ก็เป็น frameless แล้วแล้วก็มี Blind Spot Monitoring มาให้ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามันสวยจริงๆแล้วก็ยังมี Air Spoiler ตัวพิเศษที่เหมือนใน ดี บี สิบเอ็ด อยู่นะครับเวลาขับด้วยความเร็วเนี่ยชิ้นด้านหน้าจะยกขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งแอร์ความเร็วสูงเนี่ยออกขึ้นมาด้านบนนะครับเพื่อเหมือนเป็นสปอยเลอร์นะครับแต่ว่าจริงๆเป็นลมนะครับที่ปล่อยออกมาด้วยความดันสูงนั่นเองครับ ใต้ฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ ลิตร วี แปด นะครับรหัส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด ของ Mercedes เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับให้แรงม้าสูงสุดในเจ้า ดี บี สิบสอง นี่นะครับหกร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดหก วิเท่านั้นนะครับขับเคลื่อนไปที่ล้อหลังผ่านเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้แรงม้าเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ top speed อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ขึ้นมาด้านในของ ดี บี สิบสอง ใน Generation นี้ผมต้องบอกเลยว่ามันล้ำสมัยขึ้นจริงๆ ภายในเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีมันเยอะแน่นอนว่าเขาต้องใส่ระบบ safety มาเยอะ คันนี้ก็มีมาครบเลยนะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring กล้องรอบคันอะไรมีเยอะมากมายจริงๆนะครับและในครั้งนี้เนี่ยเขาได้เพิ่ม Drive Mode มานะครับเป็น Wet Mode ที่มีใน ดี บี สิบสอง เป็นครั้งแรกนะครับปกติ Aston Martin จะไม่มี Wet Mode Wet Mode เนี่ยก็จะทำงานในเวลาที่ฝนตกหนักอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเปิดได้นะครับทำให้การขับขี่ในถนนลื่นเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับในครั้งนี้นะครับมีโหมด จี ที Sport Sport Plus Individual แล้วก็ Wet Mode ครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมี configurability ที่ค่อนข้างสูงเลย และจอตรงกลางเนี่ยเราก็สามารถดูพวก telemetry อะไรพวกนี้ได้ด้วย แรงม้าเป็นกิโลวัตต์ แรงบิดเป็นนิวตันเมตร แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความร้อนของเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยต้องบอกว่า ambient lighting คันนี้ก็สุดยอดนะครับ สามารถลากเลือกเอาได้เลย เนี่ยเยอะมากมายปรับความสว่างอะไรได้ตามสบายเลยนะครับ และในครั้งนี้ก็มี Apple CarPlay มาให้แล้ว Android Auto ก็มีมาให้นะครับ ต้องบอกว่าเหมาะกับคนใช้ได้หลายแบบจริงๆ ใครนะครับที่สนใจ The All New Aston Martin ดี บี สิบสอง ครับ สามารถมาชมที่โชว์รูมของ Aston Martin ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สามารถติดตามรายการได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ